สวัสดีครับชาว CountUp
พอคุณ ห้าสิบ แล้วคุณต้องตั้งเป้าว่า ห้าสิบถึงหกสิบ คุณจะทำอะไรบ้าง คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง สัก สิบ ข้อ ไอ้ bucket list อันเนี้ยเลี้ยงรุ่นครั้งต่อไปทุกคนต้องร้องว้าว
วัยห้าสิบกว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อการออกกำลังกายหกสิบกว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคเจ็ดสิบกว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคอุปสรรคเหรอครับมันอยู่ที่ตัวคุณเองนี่แหละครับว่าคุณจะมาออกกำลังกายหรือเปล่า
ต้องฟิตนะเพราะว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันสัมพันธ์กันถ้าร่างกายเจ็บป่วยเนี่ยสมองมันจะป่วยตามไปด้วย
คือเลิกงานก็นอนนอนแล้วก็กินตื่นไปเดี๋ยวก็ทำงานตอนสมัยอยู่คาเฟ่อะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวอะร่างกายก็ดูแห้งๆดูผอมๆก็เลยรู้สึกค่อยๆเริ่มออกกำลังกายออกกำลังกายรู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นเอ้ยมันก็รู้สึกเฮ้ยเปลี่ยนตัวเองนะเวลาไปไหนคนก็ทักเฮ้ยพี่ทำไมดูดีขึ้นอะบางทีรู้สึกดีใจมากนะบางทีเราอายุห้าสิบสามคนมาทักให้ถ่ายเท่าไหร่ก็บอกประมาณสี่สิบแปดโอ้โหเออเว้ยมันได้ผลเว้ยการออกกำลังกายนี่มันทำให้เราดูเด็กลงเว้ย
มันจะไปเร็วมาก เร็วกว่าตอนคุณ สามสิบ ไป สี่สิบ อีก แต่ถ้าคุณเป็นนักรบ คุณจะไม่ยอมมัน ผมก็พยายามให้กำลังใจภรรยาผม อย่าไปยอมมัน อย่าไปยอม เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา อย่ามาถอนหายใจไม่ได้ เฮ้ย เราไม่ยอม
ผมเคยบายพาสมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราบายพาสหัวใจมาถ้าเรารู้ว่าถ้าเราไม่ออกกำลังเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจมันก็จะเริ่มอ่อนแอลงผมว่าน่าจะใช้คำว่าความจำเป็นที่เราจะต้องคอยออกกำลัง ผมเลือกเดินสายพานบ้านผมมันเล็กผมก็เลยไปตั้งไว้ในห้องนอนทุกวันที่เดินเนี่ยผมก็จะเปิดหนังดูเพราะนั้นพอมีหนังมาดูด้วยเราได้ออกกำลังด้วยรู้สึกมันเป็นความสุขดี
คนที่อายุห้าสิบลุกขึ้นมาเลยครับสิ่งไหนที่เราไม่เคยทำเราลองทำดู
รู้รู้ว่าแฟนของเขาอัพเนี่ยคือห้าสิบอัพจะบอกพวกห้าสิบอัพนะครับว่าอย่ายอมแพ้นะเพราะนี่ใกล้ๆเจ็ดแล้วนะหกสิบอัพเกือบเกือบเกือบเจ็ดแล้วเนี่ยยังไม่ยอมแพ้เลยวัยห้าสิบห้ามยอมแพ้นะครับ
อันสุดท้าย อันสุดท้าย เวลา เวลาเราไป เอ่อ ไปแบบว่าปีใหม่ มันยิงพลุ แล้วก็เขาดาว แต่ว่าตรงข้ามกับดาวคือ เขาอ้ามถูกต้อง อย่าไปยอมมัน อย่าไปยอม เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา อย่ามาถอนหายใจไม่ได้ เฮ้ย เราไม่ยอม
เต็มที่กับชีวิตไม่คิดถอยหลัง